กรมการพัฒนาชุมชน เล็งเห็นถึงการพัฒนาบุคลากรให้มีความพร้อมต่อการขับเคลื่อนภารกิจ พัฒนาองค์กรและตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน ผ่านนโยบายการพัฒนาบุคลากร โดยมีท่านอรรษิษฐ์ สัมพันธรัตน์ เป็นปลัดกระทรวงมหาดไทย ซึ่งให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากร สอดคล้องกับคำกล่าวที่ว่า ทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดของกรมการพัฒนาชุมชน คือพัฒนากร ของท่านสยาม สิริมงคล อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ที่ได้เล็งเห็นถึงการพัฒนาบุคลากรที่มีบทบาทในการขับเคลื่อนงาน ตามภารกิจกรมการพัฒนาชุมชนเช่นเดียวกัน กรมการพัฒนาชุมชน มุ่งเน้นให้การพัฒนาข้าราชการเมล็ดพันธุ์ใหม่ เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ที่ตอบสนองและสอดคล้องกับสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน สอดรับกับแผนปฏิบัติราชการกรมการพัฒนาชุมชนระยะ 5 ปี ตามแนวทางการพัฒนาที่ 4 พัฒนาองค์กรให้ทันสมัย มีสมรรถนะสูง และมีธรรมาภิบาล บุคลากรมีอุดมการณ์และเชี่ยวชาญในงานพัฒนาชุมชน สนองตอบการขับเคลื่อนเพื่อบรรลุวิสัยทัศน์กรมการพัฒนาชุมชน เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านแนวคิดการพัฒนาข้าราชการในรูปแบบ 70 20 10 โดยรูปแบบการเรียนรู้และพัฒนา แบ่งออกเป็น70%เรียนรู้ด้วยตนเองและจากการปฏิบัติงาน20%เรียนรู้จากผู้อื่นและการสอนงาน และ10%เรียนรู้จากการฝึกอบรมมาปรับใช้ในการเพิ่มพูนพัฒนาทักษะด้านต่างๆ รวมถึงด้านดิจิทัลของตนเอง และให้การส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาเพื่อให้รู้เท่าทันสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลง และสามารถนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติงานได้อย่างเต็มที่ รวมไปถึงแนวคิดการเรียนรู้ KSA Model กำหนดการเรียนรู้โดยมุ่งเน้นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ให้ข้าราชการเมล็ดพันธุ์ใหม่ เกิดการเรียนรู้ในด้านต่างๆ ได้แก่ ทำให้เกิดความรู้ ทำให้เกิดทักษะที่สามารถนำไปใช้ได้ และเกิดทักษะปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม และมีทัศนคติ เจตคติที่พึงประสงค์ โดยมีเป้าหมายให้พัฒนากรมีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในการปฏิบัติราชการได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ ผ่านการเรียนรู้แบบผสมผสาน Blended Learning และการเรียนรู้จากการปฏิบัติ Active Learning โดยมีวิทยากรจากภาครัฐ อาทิ นายชยชัยแสงอิน รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน นายอภิชาติโตดิลกเวช อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนคนที่ 27 นายไพโรจน์พรหมสาร กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิกพ.
และภาคเอกชนได้แก่ นายนเรศ เสวิกา วิทยากรจิตตปัญญา นายทรงศักดิ์ พุ่มสวัสดิ์ วิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านศักยภาพบุคลากรองค์กร และวิทยากรพี่เลี้ยง ในการให้แนวคิดและองค์ความรู้แก่พัฒนากรรุ่นที่ 127 และ 128 ในการพัฒนาปลูกฝังค่านิยมองค์กรของกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย โดยมีกระบวนการพัฒนาข้าราชการที่อยู่ระหว่างทดลองปฏิบัติหน้าที่ราชการดังนี้ หมวดที่ 1 ความรู้และทักษะที่จำเป็นต่อการปฏิบัติราชการ ประกอบด้วย วิชาการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในการเป็นนักพัฒนา โดยนายชยชัยแสงอิน รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน วิชาศิลปะในการเขียนหนังสือราชการ โดยนางทิติมาสิริวิโรจน์ ข้าราชการบำนาญ สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน วิชาแนวทางการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติราชการ พ.ศ. 2566 ถึง 2570 และวันแพลน โดยนายเอกราช ยานอุบล ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์และการวางแผน กองแผนงาน กรมการพัฒนาชุมชน วิชาทักษะการเขียนโครงการที่มีประสิทธิภาพ โดยนางปริชาติสุรบัณฑิตวงศ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการพัฒนาชุมชน วิชาระเบียบกระทรวงการคลัง โดยนางสาวเกวรักษ์ ณ เชียงใหม่ นักวิชาการการเงินและบัญชีชำนาญการ กองคลัง กรมการพัฒนาชุมชน วิชาการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ และเทคนิคการตรวจรับพัสดุ โดยนายพิสัน เนื่องจำนง คลังจังหวัดชลบุรี วิชาเทคนิคการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์ โดยนางปาจรี ปุรินทวรกุล อาจารย์ผู้สอนหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต หมวดที่ 2 คุณลักษณะข้าราชการยุคใหม่ ประกอบด้วย วิชาจิตวิญญาณข้าราชการประวัติศาสตร์ชาติไทย โดยขุนศึก 62 วิชาการเรียนรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลง โดยนายนเรศ เสวิกา วิทยากรจิตตปัญญา วิชาทักษะการบริหารเวลาและการจัดการงานที่มีประสิทธิภาพ โดย ดร.ทัชริศ ปนารักษ์ วิชาทักษะที่จำเป็นของนักพัฒนากับโลกดิจิทัล และกฎหมาย PDPA โดยนางสาวประภาพันธ์ วุ่นสุข ผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ วิชาศิลปะในการทำงานร่วมกันของคนต่างวัย โดยนายทรงศักดิ์ พุ่มสวัสดิ์ วิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านศักยภาพบุคลากรองค์กร วิชาศิลปะในการนำเสนองานที่มีประสิทธิภาพ โดยนายอภิชาติ โตดิลกเวช อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนคนที่ 27 หมวดที่ 3 ข้าราชการตามรอยธรรมราชา ประกอบด้วยวิชาหลักการทรงงานกับการพัฒนาชุมชน โดยหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล เลขาธิการมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์ วิชาศิลปะในการทำงานแบบนักพัฒนา โดยนายสมาน พั่วโพ ผู้อำนวยการสถาบันการพัฒนาชุมชน วิชาฝึกปฏิบัติจิตอาสาภัยพิบัติหาอยู่หากิน วิชาปฏิบัติการฟื้นฟูดินน้ำป่าตามหลักทฤษฎีใหม่ โดยนายสุนทรแววมบุตร ผู้นำต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วิชาจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน วิชาปณิธานนักพัฒนา หมวดที่ 4 ความรู้คู่นักพัฒนาชุมชน ประกอบด้วย วิชาการพัฒนาบุคลิกภาพนักพัฒนา โดยนางปาริชาติสุรบัณฑิตวงศ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการพัฒนาชุมชน วิชาทักษะการพูดในที่ชุมชน วิชาทักษะการฟังอย่างลึกซึ้ง Deep Listening วิชาวิทยากรกระบวนการและการใช้เครื่องมือ วิชาข้อมูลเพื่อการพัฒนาชนบท จปท กชช2ค TPMAP โดยนายณัฐพงษ์โพสี ผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารการจัดเก็บข้อมูลการพัฒนาชุมชน วิชาการบริหารจัดการทุนชุมชน วิชาการบริหารจัดการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาศักยภาพกองทุน สำนักงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี วิชาการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก โดยสำนักงานส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นและวิสาหกิจชุมชน วิชาปรัชญา อุดมการณ์ หลักการ กระบวนการ วิธีการพัฒนาชุมชน โดยนางปริชาติสุรบัณฑิตวงศ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการพัฒนาชุมชน และวิชาการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง การศึกษาเรียนรู้งานพัฒนาชุมชนและการฝึกปฏิบัติงานพัฒนาชุมชนภาคสนาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเรียนรู้บทบาทหน้าที่ของพัฒนากรและขับเคลื่อนงานตามภารกิจกรม เพื่อการปรับตัวและสร้างความสัมพันธ์ในครัวเรือนรับรอง และสามารถใช้ทักษะกระบวนการพัฒนาชุมชน 5 ขั้นตอน การฝึกปฏิบัติงานตามกระบวนการพัฒนาชุมชน อันได้แก่ ขั้นตอนที่ 1 ศึกษาการทำงานในสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ และกระบวนการศึกษาชุมชน ขั้นตอนที่ 2 กระบวนการวิเคราะห์ชุมชน ขั้นตอนที่ 3 กระบวนการวางแผนการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ 4 กระบวนการดำเนินการตามแผน ขั้นตอนที่ 5 กระบวนการติดตามและประเมินผล ถอดองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นในภาคสนาม โดยวิทยากรพี่เลี้ยงและผู้ตรวจราชการกรม เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ไทยเรา เร็วไวทำเข้าไป ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน